ว่าเจ้าพายุโคนีนี้จะยังไม่ได้พัดเข้ามาที่ประเทศไทยของเรานะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าในอีกมุมนึงเนี่ยต้องยอมรับว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วอะค่ะที่เขาพัดขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ย ที่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยทำให้มีฝนตกแล้วก็มีการแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าพอเวลามีฝนตกลงมาในพื้นที่เนี่ยปริมาณน้ำในพื้นที่ต่างๆจะเพิ่มสูงขึ้นส่งผลทำให้เกิดปัญหาน้ำล้นตลิ่งนั่นเองค่ะสถานการณ์ในแต่ละจุดที่ได้รับผลกระทบหนักๆเลยเนี่ยจะมีทั้งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจะมีทั้งในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะแล้วล่าสุดกองอำนวยการน้ำแห่งชาติมีการออกประกาศฉบับที่ สิบห้า เรื่องของการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและน้ำท่วมขังโดยระบุไว้ว่าในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและปราจีนบุรีค่ะส่งผลทำให้มีน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทับลานไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่ชุมชนอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้มีการประเมินสถานการณ์น้ำแล้วก็คาดการณ์ว่ามวลน้ำจะไหลหลากผ่านคลองยางแควหนุมานอำเภอกบินทร์บุรีและแม่น้ำปราจีนบุรีส่งผลให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งบริเวณที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำบริเวณอำเภอนาดีและอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีระดับน้ำมีแนวโน้มสูงกว่าตลิ่ง ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เมตรมวลน้ำจะไหลหลากเข้าท่วมอำเภอกบินทร์บุรีในวันที่ สอง พฤศจิกายนช่วงเวลา สองนาฬิกาก็คาดการณ์ว่าน้ำจะเอ่อล้นตลิ่งบริเวณชุมชนตลาดเก่ากบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า วันถ้าเกิดไม่มีฝนตกเพิ่มขึ้นในบริเวณพื้นที่ต้นน้ำนะคะซึ่งท่านอธิบดีกรมทางหลวงคุณสราวุธทรงศรีวิไลก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ไปตรวจสอบและสังเกตการรวมถึงให้เฝ้าระวังสภาพอากาศและเตรียมอุปกรณ์ทั้งรถสะพานแบลลี่ให้พร้อมทุกขณะถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นหลังจากเมื่อวานมีสถานการณ์ฝนตกน้ำป่าไหลหลากจนน้ำท่วมทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ สี่แยกกบินทร์บุรีวังน้ำเขียวกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบวกสามร้อย ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบวกหกร้อย ทางด้านขวาและด้านซ้ายบริเวณอุโมงค์ที่เชื่อมผืนป่าทับลานจังหวัดปราจีนบุรีจนทำให้พี่น้องประชาชนและรถยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้อะค่ะนอกเหนือจากในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อสักครู่นี้เรียนให้ได้รับทราบนะคะอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบในเวลานี้ก็คือนครราชสีมาค่ะเวลานี้เนี่ยเรียกได้ว่าเกิดปัญหา ท่วมซ้ำซากก็ว่าได้ เมื่อวานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคุณวิเชียรจันทรโณทัยก็เลยมีการออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำริมลำน้ำเก้าอำเภอประกอบไปด้วยอำเภอปักธงชัย โชคชัย จักราช เฉลิมพระเกียรติ โนนสูง พิมาย ลำทะเมนชัย ชุมพวง และเมืองยาง ให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิด แล้วเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งนะคะที่หลายคนกังวลใจคือที่อำเภอวังน้ำเขียวอะค่ะนายพงเทพมาลาชาสิงห์ประธานเครือข่ายท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวระบุว่าน้ำท่วมพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวครั้งนี้สืบเนื่องจากฝนตกหนักมากบนเขาทับลานและเขาใหญ่แบบที่ไม่เคยตกมากขนาดนี้มาก่อนนะคะมีมวลน้ำป่าเนี่ยไหลหลากลงมากลางดึกไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นมวลน้ำมหาศาลไหลหลากเข้าท่วมแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ สามสิบถึงสี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากที่สุดใน สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ